สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เอาอาหารมาให้แมวค่ะ ไปดูด้วยกันนะคะ วันนี้เอาอาหารมาให้แมวกันค่ะ ไปค่ะ แมวเขาอยู่ในป่ากระเทียมเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะมาดูน้องแมวด้วยกันค่ะ เนี่ย มาดูค่ะพี่น้องจ๋าน้องแมวค่ะวันนี้เอาอาหารมาให้น้องแมวค่ะ น่ารักไหมคะ นะคะน้องแมว สีดำค่ะน้องแมวสีดำค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะไฮแกดไฮ นี่ค่ะแกกลัวค่ะ แกกลัว นี่ค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยลูก นี่ค่ะน้องแมวค่ะ กินอาหารค่ะนะเห็นไหม น้องแมวค่ะ น้องเขาน่ารักค่ะ นี่ค่ะ น้องแมว ให้มาตายแกด วันนี้เราอาหารมาให้น้องแมวค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ น่ารักมากเลย <laughs> ดูเขาดูเขา นี่ น้องเขาน่ารักค่ะ
Nu begynder de at dufte lidt.
เนี่ย
Kan du dufte det?
เนี่ย
Nu da.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋าป่ากระเทียมค่ะวันนี้พวกเรามาเอาอาหารให้แมวค่ะ เอาอาหารมาให้แมวนะคะพี่น้องจ๋านี่ไง น้องแมวน่ารักมากเลยค่ะ น้องเขาอยู่ในป่ากระเทียมนี่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ย นี่ค่ะ <laughs> น้องเขามาเก็บกระเทียมกันค่ะ หาย
Hej.
อีเพลสามดาวแต่
Jeg ramte løg.
สามหน่อยค่ะ
Ja.
น้องเขามาเก็บกระเทียมเหมือนกันค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ๋ามาดูค่ะ นี่
Det skal I ikke lidt længere ind, hvor der ikke er sådan lige.
เนี่ย นี่ค่ะ
Jeg tænker på, at der er mange, der går lige herude i
เนี่ย
Jo, det kan
kanten.
เนี่ย
godt være.
Men det er sådan jo også.
Det er også sindssygt mange herovre, ikke? Det er helt.
Ja, men de har været langt.